สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ข่าวเด่นประเด็นดังของเราพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นกระแสดังของโซเชียลในจังหวัดมุกดาหารในขณะนี้เลยท่านผู้ชมครับ มีพระรูปหนึ่งนะครับ ทราบชื่อว่าพระอาจารย์คำนวณนะครับ ได้เข้ามาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนว่าถูกตำรวจนะครับ ยัดข้อหาลูกศิษย์ที่ไปทำบุญที่วัด แล้วเรียกเงินไปเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาทนะครับ เหตุการณ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปเกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นกันนะครับท่านผู้ชม เมื่อวันที่ 13 นะครับ มิถุนายน พศ 2563 ที่ผ่านมานี้นะครับ พระอาจารย์คำนวณ ทิยาโน เจ้าอาวาสวัดป่าเทพนิมิตร บ้านโคกตะแบง ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ได้นำนายสำเนียง มโนไทยนะครับ อายุ 46 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 5 โคกศรี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เข้าร้องเรียนความเป็นธรรมกับทีมผู้สื่อข่าวนะครับ เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองสูงใต้นะครับที่ตั้งด่านตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดนะครับ แล้วเรียกเงินไปเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท ทั้งที่ไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใดนะฮะ เนื่องจากในวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาได้ขับรถนำญาติจากบ้านพักที่จังหวัดขอนแก่น เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเทพนิมิตรโดยมีนายสุริยันแสนเมืองอายุ 63 ปีนั่งมาด้วยนะฮะท่านผู้ชม ภายหลังจากส่งญาติที่วัดเสร็จก็ขับรถเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดขอนแก่น ขณะที่รถวิ่งอยู่บนถนนสายตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะฮะไปที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมันเป็นระยะทางที่ติดต่อกันนะครับ เวลาประมาณ 16 นาฬิกาก็พบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรหนองสูงใต้เนี่ยประมาณ 6 คนตั้งด่านตรวจสารเสพติดอยู่ในบริเวณนั้น ได้ขอตรวจค้นรถและก็ขอตรวจปัสสาวะ โดยผลการตรวจปัสสาวะของนายสุริยันเนี่ยปกตินะครับนายสุริยันซึ่งมีอายุ 63 ปีเนี่ยนะฮะที่มาทำบุญเนี่ยขออภัยนะฮะมาปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยนะครับ ไม่มีสารเสพติด แต่ของนายสำเนียงมโนไทยเนี่ยอายุ 46 ปีกลับมีสารเสพติดทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะฮะโดยตนเนี่ยนะครับ ก็เป็นโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานโรคความดันและโรคเกาต์ซึ่งต้องไปรับยาและไปพบแพทย์เป็นประจำทุกเดือนเลยนะฮะหากผลตรวจฉี่เป็นสีม่วงจริงก็ตัวเองเนี่ยคาดว่าก็น่าจะเกิดจากการกินยารักษานะครับ แต่ได้อธิบายให้เจ้าหน้าที่ฟังแล้วนะฮะทางเจ้าหน้าที่ทั้ง6เนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อเลยนะครับ ก็พาไปตรวจที่โรงพยาบาลหนองสูงนะครับอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนั่นแหละที่อยู่ใกล้ๆกับเขตนั้นนะฮะผลปรากฏว่านะครับตำรวจมาบอกว่า ฉี่ของตนเองเนี่ยเป็นสีม่วงอุ้ยตัวเองตกใจครับท่านผู้ชม ตกใจนะฮะโอ้สงสัยงานนี้นะครับโดนแน่ๆก็พยายามที่จะไก่เกลี่ยนะครับแล้วก็ ทำใจดีสู้เสือเข้าไว้นะฮะแล้วโทรหาพระอาจารย์คำนวณเนี่ยฮะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดที่ตนไปปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ มาไก่เกลี่ยนะครับ ก็มีการ เรียกสินบนนะครับเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาทนะครับแต่พระอาจารย์คำนวณเนี่ยได้ต่อรองเหลือ 15,000 บาทนะครับ เมื่อนำเงินไปมอบให้ นะฮะก็มีการปล่อยตัวออกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะฮะว่า นำเงินไปมอบที่ไหนด้านพระอาจารย์คำนวณเนี่ยนะฮะพาทีมผู้สื่อข่าวไปชี้ที่เกิดเหตุเลยว่านะครับมีการตรวจฉี่ตรงไหนไปมอบเงินตรงไหนใครเป็นผู้มอบนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม
21 เดือนมีนา
จ่ายตรงไหนตรงนี้เลย
ตรงนี้นั่งคุยกัน แต่จ่ายตรงนั้น
นี่นะฮะ
แต่ว่าเขาไม่ได้
นี่นะฮะภาพที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยครับ
ฉันเป็นคนตอบ
เนี่ยครับท่านชี้เลยนะครับว่าตรงนี้นะฮะ
ก็มาลงเพิ่มตรงนี้
มามอบเงินอยู่ที่จุดนี้เลยนะครับแล้วพาทีมข่าวเราไปดู ที่ตรวจฉี่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพนะฮะ ที่ตำรวจนะฮะได้กักด่านนะฮะเป็นจุดบริเวณที่ตำรวจกักด่านในตรงนั้นนะฮะ ไม่มีสัญญาณ อะไรที่บ่งบอกว่าเป็นด่านตรวจเลยนะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับทีมข่าวเราลงพื้นที่เองนะครับตัวผมลงพื้นที่เองนะฮะไปดูเหตุการณ์นะครับว่าเป็นยังไงนะฮะรวมทั้งสื่อมวลชนอีกหลายสำนักเลยนะครับข่าวนี้ดังมากนะฮะ ต่อมานะครับท่านผู้ชม ต่อมาเนี่ยทางตำรวจทั้ง6นายเนี่ยได้ส่งตัวแทนมา3คนมาที่วัดป่าเทพนิมิตรนะครับมาขอเข้าพบท่านเจ้าวาดวัดเพื่อไกล่เกลี่ย นะฮะแล้วนำเงินมาคืนเป็นจำนวนเงิน 15,000 บาทนะครับแล้วก็ขอให้ทางด้านเจ้าวาดวัดเนี่ยทางพระอาจารย์คำนวณเนี่ยนะฮะไม่เอาเรื่องเอาราวนะฮะ ครับเดี๋ยวไปดูภาพกันนะฮะ
พ่อก็ต้องออกสามสถานี ไม่ข้อดีฉัน พ่อมาว่าแต่ถ้าน้องเอาว่าเอาหลาตัวส่งให้มายกมาจากเอกมา
ครับท่านผู้ชมครับท่านด้านครับท่านผู้ชมครับด้านพระอาจารย์คำนวณนะครับทิติยาโนท่านก็ ไม่อยากเอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ว่าก็ให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนที่จะถอนแจ้งความนะครับท่านพระอาจารย์ก็ไปแจ้งความถึง2คดีด้วยกันนะครับทั้งคดี กรรโชกทรัพย์แล้วก็ คดี ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็คดี ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ3คดีด้วยกันงานนี้นะครับ ครับต่อมานะครับ อีก ไม่กี่ชั่วโมงนะครับท่านพระอาจารย์คำนวณได้มีการติดต่อทีมผู้สื่อข่าวมาว่ามี ทางตำรวจนะฮะได้ ติดต่อมาบอกว่าระวังนะครับพระอาจารย์จะโดนฟ้องพระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าโดนฟ้องก็ถ้าทำแบบนี้ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับนะฮะก็จะร้องเรียนกันไปให้ถึงที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามีหลักฐานที่ครบถ้วนนะครับมีทั้งคลิปเสียงนะครับ ภาพที่ไปกดเงินแล้วก็มีพยานนะครับในการเห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับสิ่งที่น่าแปลกใจของทีมผู้สื่อข่าวของเรานะคือเอ๊ะถ้าตำรวจไม่ผิดท่านผู้ชม ถ้าตำรวจไม่ผิดจะนำเงินไปคืนพระทำไมและจะไปขอเข้ามาทำไมนะฮะสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับ กรณีที่สองเนี่ยนะฮะ ก็นะครับมีคลิปเสียงแล้วก็พยานหลักฐานก็คือพระแล้วก็คนขับรถนะฮะพยานแวดล้อม เยอะมากมายเลยนะครับ เราก็สอบถามไปที่พลตำรวจตรีอัครพงศ์พิมลศิริ ท่านเป็นผู้บังคับการจังหวัด มุกดาหารท่านก็บอกกับทางทีมผู้สื่อข่าวของเราว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้เป็นที่แน่ชัดแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับเดี๋ยวเราก็จะติดตามสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันไปนะครับ